บทเรียนหลัก เรื่องส่วนประกอบของดอก ดอกไม้ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย โดยกลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดติดกับก้านดอก มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อนอยู่ กลีบดอกทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย เมื่อดอกยังอ่อนมีสีต่างๆเพื่อล่อแมลงมาช่วยผสมเกสร เกสรตัวผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป ประกอบด้วยก้านเกสรตัวผู้ หรือก้านชูอับละอองเรณู และอับละอองเรณู โดยภายในจะมีละอองเรณูซึ่งทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ เกสรตัวเมียประกอบด้วยยอดเกสรตัวเมีย ก้านเกสรตัวเมีย และรังไข่ ภายในรังไข่มีออวุลทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ คลิกที่ผีเสื้อเพื่อฟังเสียงซ้ำอีกครั้งนะคะ กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่นอกสุด ติดกับก้านดอกมักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อนอยู่ กลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียเมื่อดอกยังอ่อนอยู่ กลีบดอกมีสีต่างๆ บางชนิดมีกลิ่นเพื่อช่วยล่อแมลงมาทำให้เกิดการผสมเกสรค่ะ เกสรตัวผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป ประกอบด้วยก้านชูอับละอองเรณูและอับละอองเรณู ซึ่งภายในมีละอองเรณูที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ เกสรตัวเมียเป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุด ประกอบด้วยยอดเกสรตัวเมีย ก้านเกสรตัวเมียและรังไข่ บริเวณยอดเกสรตัวเมียมีลักษณะเป็นขน หรือมีของเหลวเหนียวๆเพื่อให้ละอองเรณูติดและงอกได้ง่าย รังไข่มีลักษณะเป็นกระเปาะ ภายในมีออวุลทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ค่ะ